ประเทศไทยเต็มไปด้วยงูพิษร้ายแรงหลายชนิด วันนี้เราจะพาคุณไปเจอกับ 7 งูพิษที่อันตรายที่สุดในไทย งูเห่าไทย Monocled Cobra Naja gaultier พิษนิวโรท็อกซินของมันร้ายแรงถึงขั้นทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง หนังตาตก และหยุดหายใจได้ในเวลาไม่กี่นาที งูเห่าพ่นพิษสยาม Indo-Chinese Spitting Cobra Naja siamensis มันสามารถพ่นพิษใส่ตาคุณได้ แค่โดนตาอาจทำให้ตาบอดถาวร และถ้าถูกกัด ชีวิตคุณอยู่บนเส้นด้ายทันที งูทับสมิงคลา Russell's Viper Daboia siamensis พิษของมันทำให้เลือดไม่แข็งตัว ช็อก ไตวายเฉียบพลัน นี่คือหนึ่งในงูที่ฆ่าชีวิตคนได้เร็วที่สุด ถ้าไม่ได้รับเซรุ่มทันเวลา งูจงอาง King Cobra Ophiophagus hannah เจ้าของตำแหน่งงูพิษที่ยาวที่สุดในโลก แม้พิษจะไม่เข้มข้นที่สุด แต่ปริมาณพิษที่ฉีดต่อครั้งมหาศาล กัดครั้งเดียวถึงชีวิตได้ทันที งูแมวเซา Russell's Viper Daboia siamensis พิษออกฤทธิ์ต่อเลือดเหมือนงูทับสมิงคลา อันตรายถึงขั้นช็อกและไตวายเฉียบพลัน ถ้าเซรุ่มไม่ทัน ชีวิตคุณก็ไม่ปลอดภัย งูกะปะ Blue Krait Malayan Krait Bungarus candidus พิษนิวโรท็อกซินทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงรวดเร็ว หยุดหายใจ และถ้าไม่ได้รับการรักษาทันเวลาก็จบชีวิตได้ นี่คือ 7 งูพิษร้ายแรงที่สุดในประเทศไทย จำไว้ไม่ใช่เพื่อหวาดกลัว แต่เพื่อรู้เท่าทัน และป้องกันตัวเองให้ปลอดภัย